สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่าเข้าสู่เกมที่สองแล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบ มีเตะกันอยู่สองคู่เริ่มกันที่แลนเปิดบ้านเฉือนเอาชนะมงปริเย่ไป สองหนึ่ง ฮะเกมนี้ทางเจ้าบ้านครับนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จาก ดาเมียนเลอตาแลกครับของทางมงปริเย่เนี่ยทำเข้าประตูตัวเองก่อนที่เอดูอาโดคามาวิงกาจะมายิงลูกที่สองให้แลนฮะก่อนที่ในช่วงท้ายเกมทางเกตันลาบอสของทางมงปริเย่มาตีไข่แตกให้ทางทีมเยือนนะแต่ก็ไม่ทันครับเป็นเจ้าบ้านที่เฉือนเอาชนะ สองหนึ่ง ไปแล้วก็อีกคู่หนึ่งสตาร์บุกแพ้คาบ้านให้กับทางนีสไป ศูนย์สอง โดยที่ทีมเยือนได้สองประตูจากแกสเปอร์โดเบิร์กนั่นเอง นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะนีสขึ้นนำไปจ่าฝูงที่สองนัดชนะรวดครับเก็บไปหกคะแนนเต็มอันดับสองเป็นแลนมีสี่คะแนนอันดับสามนีมสามคะแนนและอันดับสี่เป็นลียงฮะมีอยู่สามคะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางทีมที่ยังเก็บแต้มไม่ได้เลยฮะก็มีลองมงเปริเย่ดีชงสตาร์บุกและก็แบรสนั่นเอง มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเมมฟิสเดปายจากลียงที่ซัดไปแล้วถึงสามประตูในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดตอนนี้ไม่มีฮะส่วนใหญ่ก็จ่ายไปคนละหนึ่งลูกนั่นเองแล้วเดี๋ยวมาทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่สองในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะฮะก็จะมีแรงเปิดบ้านเจอกับลิวอองเช่พบบอกโดเม็ดพบโมนาโกน้องเจอกับนีมส์แซงเอเตียนเจอลอริยงลองเจอปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่าครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยแบรสพบกับทางโอลิมปิกมาร์เซย์